ครึ่งปีแรกกำไรของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น 14% จากปี 62 นะคะไม่ใช่ปี 63 หลายภาคธุรกิจฟื้นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีกำไรสูงขึ้นจากเดิมมากลองดูค่ะสินค้าอุปโภคบริโภคเพิ่ม 1,395% หรือว่า 14 เท่ากำไรเพิ่มขึ้น 14 เท่าภาคอสังหาก็เช่นเดียวกันกำไรเพิ่มขึ้นเกือบ 10 เท่าแถมบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังจ่ายปันผลได้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2.4% ด้วยซ้ำไปแต่ขณะที่บริษัทเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่ได้จ้างงานเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ลงทุนลดลงด้วยงบลงทุนของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ลดลง 50% จากช่วงก่อนโควิดสรุปวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันคือวิกฤตของคนจนชัดๆเพราะแบบนี้ใช่ไหมที่มันยังมีคนได้ประโยชน์อยู่ท่านนายกก็เลยเพิกเฉยต่อปัญหารายได้ของประชาชนรากหญ้า
คนอดอยากหิวโหยไม่มีวัคซีนเนี่ยท่านยังเสนอให้ซื้อเรือดำน้ำใหม่อีก2 ลำท่านเสนอมาตลอดครับตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยถ้าไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวท่านมาตอบนะครับ
น้องๆพลคีย์บอร์ดเหล่านี้บอกว่าตังยังไม่ได้นี่ผมแวะโฆษณาให้แป๊บหนึ่งทวงตังให้น้องๆที่ได้รับคำสั่งบอกให้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคก้าวไกลวางคีย์บอร์ดลงเถอะแล้วมาตามตังด้วยกันต่อเปิดไปดูครับมีตั้งแต่วาระการประชุมที่บอกกันว่าจะประชุมเรื่องอะไรบ้างและต่อไปครับมีการบอกว่าจะส่งซิมไปในแนวทางไหนส่งซิมไปให้คนที่จะรับภารกิจ ไอโอ ส่งทางจดหมายแบบนี้จากหน้าซองแบบนี้ต่อไปครับรักษาความมั่นคงรักษาความปลอดภัยเอกสารซื้อกระเป๋าให้คนละใบใส่ซิมเข้าไปข้างในแล้วถืออย่าให้ใครเห็นแล้วถือไปอย่าให้ใครรู้ว่าข้างในมีซิมอยู่นี่คือรักษาความปลอดภัยขั้นสุดยอดของกองทัพต่อไปครับมีการมอบหมายชัดเจนครับในวันนั้นบอกว่าหน่วยไหนทำอะไรบ้างรูปนี้ครับชัดเจนว่ากองทัพมีส่วนรู้ส่วนเห็นและบุคคลในภาพนี้มีแต่ระดับบิ๊กของกองทัพลับสวยแน่บัญชีใน10ศูนย์บริการสารสนเทศศูนย์บริการทัพภาค2รับจ่ายเบี้ยเลี้ยงงบประมาณประจำปี 2564 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีครบทุกเดือนถึงเดือนกรกฎาเปิดไปทุกเดือนใครอยากดูแผ่นอื่นเปิดไปทุกเดือนถึงเดือนกรกฎาเดือนสิงหาว่าแว่วๆว่าจะส่งมาอาทิตย์หน้า ในเอกสารครับตั้งแต่หัวหน้าหน่วย พันเอกคนเดิมซูมมาหน่อยพันเอกคนเดิมชื่อเดิมนรนชรุ่งนายาธรรับเบี้ยเลี้ยงไป 7,400 พันตรีประกาศสิทธิ์เมื่อสักครู่รับไป 7,400 และสังเกตดีๆตั้งแต่ลำดับที่ 5 ตั้งแต่จ่าสิบเอกนิรันดร์ผู้น่าสงสารจนไปถึงลำดับที่ 21 ลายเซ็นคล้ายๆกันน้ำหมึกเหมือนกันเวลาเซ็นน่าจะใกล้เคียงกันเพราะมันเป็นลายเซ็นในห้วงเวลาเดียวกันและรายชื่อทั้งหมดนี้ยืนยันว่าไม่ได้เซ็นเองเพราะเขาให้ 1,500 ท่านประธาน นี่เดือนอื่นถ้าใครอยากดูเปิดต่อไปถึงหน้าไปถึงคนที่21เดี๋ยวคนอื่นจะร้องไห้เสียใจอีกไม่ได้ขึ้น อ้าวนี่ถึงคนที่21ตามคำสั่ง 1107/2564 ลงวันที่22มีนาที่ลงนามเมื่อสักครู่นี่นะครับถึงคนที่21น้องๆพลคีย์บอร์ดเหล่านี้บอกว่าตังยังไม่ได้นี่ผมแวะโฆษณาให้แป๊บหนึ่งทวงตังให้น้องๆที่ได้รับคำสั่งบอกให้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคก้าวไกลวางคีย์บอร์ดลงเถอะแล้วมาตามตังด้วยกันต่อ ต่อไปครับท่านประธาน รอบนี้เขาบอกการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งไหนมีใบเสร็จทำให้รัฐบาลร่วงกลางสภาแต่ผมขอบอกเลยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจปฏิบัติการ ไอโอ. ภาคจบรอบนี้ถึงแม้จะไม่มีใบเสร็จแต่ผมมีใบเบิก เงินที่ฝ่ายการเงินส่งมาให้สดๆร้อนๆเลขบัญชีตรงเป๊ะกองทัพภาค2เพื่อผู้ปฏิบัติการข่าวสารศูนย์บริการสารสนเทศทัพภาค2บอกว่าเบิกมา 200,000 บาทนั่นก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงของน้องๆแล้วเอามาถ่ายรูปเมื่อสักครู่แล้วบอกผู้บังคับบัญชาผู้ไร้สติปัญญาผู้ไร้ความสามารถบอกจ่ายแล้วไม่เชื่อดูรูปสิ รูปต่อแถวกันเมื่อกี้มีทั้งแบงค์ร้อยแบงค์20ไม่เชื่อดูรูปสิจ่ายแล้วและผู้บังคับบัญชาก็เชื่อน้องๆมันก็โอ๊ยตายแล้วบอกว่าพี่พูดให้ได้นะพี่เรื่องนี้โอ้โหนี่มันเข้าโครงการคนละครึ่ง ครึ่งหนึ่งให้ผู้พันครึ่งหนึ่งให้ผู้กอง นี่คนละครึ่งของแท้นี่ปฏิบัติการตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีเลยคนละครึ่ง แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ผมเรียกว่า ปฏิบัติการภายใต้ ชื่อเรียกว่าเลวซ้อนเลวได้ยังไงครับท่านประธานแม้กระทั่งสั่งให้ทำขนาดนี้ สั่งให้พูดกันขนาดนี้ เฝ้าติดตามกัน24ชั่วโมงยังอุตส่าห์ไปโกงเบี้ยเลี้ยงเขาอีก
เอาราคาส่วนต่างที่ครม.อนุมัติ กับราคาที่ องค์การเภสัชกรรมซื้อจริงจากบริษัท นะครับเอาผลต่างมาลบกันนี่ต่างกัน49ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทย 1,603 ล้านบาท ท่านประธานครับ เงินจำนวนนี้อยู่กับใครครับทำไมท่านไม่อนุมัติ ครม.ไม่อนุมัติเงินงบประมาณตามความเป็นจริงที่บริษัทเขาซื้อให้เขาขายให้ เขาขายให้9 บาท ทำไมท่านไม่อนุมัติในวงเงินแค่9 บาท9 เหรียญดอลลาร์สหรัฐขออภัยครับท่านประธาน เรื่องนี้ พลเอกประยุทธ์ต้องเป็นคนตอบว่ามีส่วนต่างจริงหรือไม่เหตุใดท่านไม่ปกป้องการทุจริต โดยอนุมัติงบประมาณการจัดซื้อตามที่จัดซื้อจัดจ้างจริงในแต่ละครั้ง และต้องเอาเอกสารมาแสดงต่อที่ประชุมด้วย
โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย มันเป็นโครงการใหญ่มากครับท่านประธานครับ มันไม่ใช่มีแค่เรือดำน้ำ3ลำอย่างที่ผมเรียนท่านประธานนะครับ โครงการนี้มันมีทั้งหมดเนี่ย มี ทั้งท่าจอดเรือดำน้ำนะครับ มี อาคารคลังอาวุธปล่อยนำวิถีนะครับคลังเก็บตอร์ปิโดโรงซ่อมเรือดำน้ำ แล้วก็ยังมีเรือยกพลอเนกประสงค์ ขนาดใหญ่สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำครับอีก1ลำลำนี้ 6,200 ล้านครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งโครงการเนี่ยครับท่านประธานฮะ 44,222 ล้าน เรือดำน้ำ3ลำ เรือ ไอ้ LPD เนี่ยนะครับเรือยกพลขึ้นบกเนี่ย อีก1ลำ 6,200 ล้านแล้วก็มีพวกโรงซ่อมท่าจอดเรือต่างๆนะครับเบ็ดเสร็จ 44,222 ล้านครับเป็นโครงการที่ใหญ่มากครับ ประเทศไทยได้ตั้งประเทศมาเนี่ยยังไม่เคยมีโครงการไหนเนี่ยที่จะมีมูลค่าสูงเท่ากับโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ครับ สไลด์ถัดไปครับ ผมแจกแจงรายละเอียดครับท่านประธานครับว่า 44,200 ล้านเนี่ยของโครงการเรือดำน้ำเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1ครับโครงการจัดหาเรือดำน้ำระยะที่1ปี60ถึง66งบประมาณ 12,424 ล้านเนี่ย อันนี้เนี่ย สัญญาเดินท่านจ่ายเงินอยู่ทุกปีทุกปีครับท่านประธานครับ โครงการที่2เนี่ย ก็คือเรือ LPD เรือสนับสนุนเรือดำน้ำนะครับ อีก 6,200 ล้านท่านจ่ายเงินตั้งแต่ปี62ผูกพันงบประมาณไปถึงปี65แล้วก็ยังมีโครงการอันที่4ลำดับที่4เนี่ยคือโครงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่อีก2ลำนะครับที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านใจดำครับ คนอดอยากหิวโหยไม่มีวัคซีนเนี่ย ท่านยังเสนอให้ซื้อเรือดำน้ำใหม่อีก2ลำ ท่านเสนอมาตลอดครับตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ถ้าไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวท่านมาตอบนะครับ5ครับโครงการสร้างท่าจอดเรือดำน้ำท่านประธานต้องดูให้ดีนะครับโครงการที่5เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดฟ้องท่านประธานครับ900 ล้าน นะครับแล้วก็มี6โครงการ นะครับเกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคนะครับระยะ2อีก950ล้าน แล้วก็ข้อ7นี่สำคัญครับโรงซ่อมเรือดำน้ำอีก 995 ล้านนะครับ8โครงการก่อสร้าง คลังอาวุธครับ138 ล้าน9โครงการทดสอบคลังเก็บตอร์ปิโดอีก130 ล้านครับรวมเบ็ดเสร็จ 44,222 ล้านครับ
คนที่อยู่ใน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยวันนี้ครับ สง่างามเหรอครับ ท่านประธานชวนหลีกภัยครับขอเป็นเสาหลักให้ พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยครับ ผมขอโอกาสนี้ประกาศไปถึงทั่วโลกครับณขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จ่ายเงินให้สส5 ล้านบาทยืนชั้น3ครับ ผมรับผิดชอบ ตอนนี้ท่านประธานชวนครับขอนะครับการทำอย่างนี้อุกอาจมากทุจริต ต้องการอยู่ในตำแหน่งถึงขนาดนี้เหรอครับสสไปรับเงินที่ห้องนายก5 ล้านบาท ตอนนี้ครับ เป็นไปได้ยังไงครับประเทศไทย จะอยู่กับความตายของพี่น้องประชาชนแบบนี้เหรอครับ ล่มเถอะครับ หน้าไม่อาย
เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิก ได้ กล่าวถึงว่ามีสสขึ้นไปรับเงินจากท่านนายก5 ล้าน เรื่องนี้ถ้าพี่น้องประชาชนฟังทางบ้าน มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมากเลยนะครับท่านประธานครับผมเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากห้องท่านนายกนี่แหละครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานก็คงทราบดีว่าผมเนี่ยตั้งแต่พ่อผมจนมาถึงผมเนี่ยไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับ แล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่มันเรื่องอะไรจะยกมือหรือไม่ยกมือทำไมจะต้องไปให้ท่านนายก มาแจกเงินแจกทองอะไรกัน ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องข้อเท็จจริงก็คือพวกเราเนี่ยอยากจะ ขึ้นไปให้กำลังใจท่านนายกจึงได้แจ้งขึ้นไปว่าเรามีรายชื่อดังต่อไปนี้ขอไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็อยากจะ แสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจท่านนายก
ก็คงไม่ตอบอะไรนะครับ เมื่อกี้ที่มีการกล่าวอ้างมาต่างๆแล้วว่ามีข่าวว่ามีคนมาพบผมอะไรเงี้ย ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะทุกคนมาทักทายผมก็ได้เจอเขาเขามาคารวะมาเป็นกำลังใจให้นายก ผมไม่ทำมาบ้าบอไปนั้นไม่ทำถุงขนมอยู่แล้วนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตัวเลขว่างงานของไทยนะคะในไตรมาส 2 เพิ่งออกมาค่ะปรากฏว่าอัตราว่างงานลดลงจากไตรมาส 1มีคนว่างงานอยู่แค่ 730,000 คนเท่านั้นเอง แต่อัตราการว่างงานในประเทศไทยเนี่ยทำงานชั่วโมงเดียวก็ถือว่ามีงานทำแล้วนะคะ แต่ยังมีคนอีกมากค่ะอย่างเช่นคนที่ตอบแบบสอบถามของ Gallup World Poll นะคะว่า ถูกลดชั่วโมงทำงานถูกลด OT มีไม่น้อยค่ะยิ่งถ้าอยู่ในภาคบริการในช่วงนี้ร้านอาหารที่ยังกลับมาเปิดตามปกติไม่ได้ร้านสะดวกซื้อที่ยังเจอเคอร์ฟิวอยู่ก็ต้องแบ่งกะกับเพื่อนๆกันไปให้ยังพอได้ทำงาน และยังไม่นับว่าคนที่ถูกพักงานจากการที่ติดโควิด หรือว่าคนที่ต้องถูกกักตัวถ้ารวมเอาคนที่ได้ทำงานเหมือนกันแต่ทำงานแค่ครึ่งวันต่อวันเนี่ยนะคะหรือว่าทำงานไม่ถึง4ชั่วโมงต่อวัน คาดว่าจะสูงถึง 3,400,000 คนนี่มันเกือบ 10% แล้วนะคะ ซึ่งสูงอัตรานี้เนี่ยสูงกว่าเมื่อก่อนโควิดถึง1ล้านคนแล้วลองคิดดูว่ารายได้เขาจะมาจากไหน ถ้าว่างงานก็คือรายได้เป็นศูนย์ แต่ถ้าทำงานแค่ครึ่งวันเงินที่ได้ก็คงจะไม่พอยาไส้ นี่ยังมีคนที่ตกงานจากโควิดระลอกแรกที่กลับไปอยู่บ้านไปช่วยพ่อแม่ไปทำการเกษตรย้ายถิ่นกลับภูมิลำเนาไปล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 1,600,000 คนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยต่อปีในช่วงก่อนโควิดที่เคยอยู่ที่แค่ 500,000 คน บางรายจากเดิมที่ขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักรได้เงินเดือนละ 40,000 50,000 ตอนนี้ขายผักอยู่ที่สุพรรณได้เงินแค่เดือนละ 6,000 7,000 บาท กลับไปทำเกษตรตอนนี้ก็ใช้ว่าจะดีนะคะเพราะราคาสินค้าเกษตรก็ตกรูดกันหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิทุเรียนมังคุดเงาะแต่ที่ขึ้นสวนทางกับราคาสินค้าเกษตรก็คือราคาปุ๋ยค่ะ ที่ขึ้นเอามาตั้งแต่เดือนเมษากว่ารัฐมนตรีจะเริ่มแก้ปัญหาก็ปาเข้าไปสิงหาแล้ว เท่ากับว่าย้ายกลับไปบ้านก็ลำบากจะกลับเข้าเมืองก็น่าจะอดตาย ท่านประธานคะโควิดเนี่ยอยู่กับเราเกิน18เดือนมาแล้วนะคะ มีคนที่ตกงานมาตั้งแต่ระลอกแรกจนบัดนี้ก็ยังหางานใหม่ไม่ได้ 170,000 คนเพิ่มขึ้นกว่าช่วงก่อนโควิดถึง3เท่า ลองคิดดูว่าถ้าเราตกงานมา1ปีทักษะฝีมือที่เราเคยมีเคยสั่งสมมาก็คงจะลืมแล้วก็คืนครูไปกันหมดพอคนตกงานนานๆเนี่ยก็จะเริ่มเกิดความท้อแท้ แล้วก็เลิกหางานออกจากกำลังแรงงานไปในที่สุด เด็กจบใหม่ค่ะที่ยังหางานทำไม่ได้ ตัวเลขของเด็กจบใหม่ที่หางานทำไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 290,000 คนเพิ่มขึ้นก่อนจากช่วงโควิด 85,000 คน ที่ฉันแสดงถึงปัญหาของสถานการณ์แรงงานสถานการณ์รายได้ของประชาชนทุกวันนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะบอกว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันเป็นแบบนี้ด้วยการแก้ปัญหาแบบนี้ มันทำให้คนแทบทุกคนมีรายได้ลดลงวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนากว่าทุกครั้ง และทางออกทางรอดจากวิกฤตนี้จากหุบเหวแห่งความตายของรายได้ประชาชนนี้ที่มันจะไม่มีวันถมเต็ม และประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากอีกครั้งหลังวิกฤตนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่มีมาตรการความช่วยเหลือมาตรการการอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากพอที่แม้ว่าจะถมเหวรายได้ของประชาชนได้ไม่เต็มแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้มันตื้นขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าจะสร้างงานที่ดีที่สุดให้กับประชาชนไม่ได้แต่ก็เป็นงานที่จะประทังชีวิตแล้วก็รักษาครอบครัวของคนตัวเล็กตัวน้อยไว้ได้ เราต้องมีงบประมาณที่ทำให้เศรษฐกิจที่มันจะฟื้นต้องฟื้นตัวแต่ว่าไม่ใช่ท่ามกลางกิจการที่ปิดตัวแล้วก็ SME ที่จะต้องล้มหายตายจากเป็นกองพะเนิน แต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่ยอมทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสี่ยงในทางการเมือง ไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากรอดตายแต่ว่าประชาชนเองก็คงไม่นิยมถ้าคนกู้จะต้องเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่าเครดิตของท่านมันไม่เหลือแล้วอ่ะ ความเชื่อมั่นก็ไม่เหลือแล้วอ่ะจากการละลายเงินกู้ในรอบแรก
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ